เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบสามนาฬิกาสิบสี่นาทีประธานรัฐสภาชี้ธุรกิจการเมืองทำลายระบอบประชาธิปไตยใครมีเงินก็ชนะเลือกตั้งเร่งสร้างภูมิคุ้มกันก่อนประเทศชาติล่มสลายเตรียมหารือมหาดไทยจัดการปัญหาสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบดบังทัศนียภาพอาคารรัฐสภา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีอนุสรณ์ชี้ยุคโควิด สิบเก้า ผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยคนใหม่ต้องกล้าตัดสินใจคิดนอกกรอบมองปัญหารอบด้าน สิบสามนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีตำรวจพระโขนงจ่อเรียกร้อยตำรวจเอกบุคโลเข้ารับทราบสองข้อหาหมิ่นประมาทและพรบคอมพิวเตอร์หลังก่อเหตุข่มขืนถ่ายคลิปขู่เอาเงินลูกสาวนายพล ล่าสุด สิบสามนาฬิกาห้าสิบหกนาทีบรรยากาศการซื้อขายชุดนักเรียนคึกคักรับเปิดเทอมขณะผู้ปกครองเผยซื้อคนละชุดชี้ต้องประหยัดเงิน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup